ทุกคนคะ โมมาเดินออกกำลังกายกับพี่ยักษ์ แต่โมเจอเห็ด เดี๋ยวโมให้ดูค่ะ ให้พี่ยักษ์เก็บนะคะ นี่ค่ะทุกคน แต่มันเป็นขาตะข่ายนะคะ เป็นเห็ดผึ้งแม่มดขาตะข่าย ตัวนี้งด ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ นี่ค่ะทุกคน สองดอกเลย เนี่ยไปดู นี่ค่ะ Soft or no? If soft, not take. No, this one not. นี่ค่ะดอก มันเป็นขาตะข่ายนะคะ นี่ค่ะ <laughs> อยากเดินหา เดี๋ยวโมให้ดู
Je crois que c'est bon ça.
โอ้โห ยักษ์ใหญ่ แต่ตัวนี้ don't touch don't touch ตัวนี้ ตัวนี้เป็นพิษนะคะ Put put with your your feet your feet or some wood. I want them see. ยืน ใหญ่มากนะคะ ดูขนาดมือนะคะ
Je te dis que c'est beau les bleus, regarde là.
Yes, but on the top is white, cannot eat, baby. นี่ค่ะทุกคน มันอยู่ในถุงแล้ว โมเจอเห็ดค่ะทุกคนอยู่ข้างสวน แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ สูงมากเลย แต่คิดว่าน่าจะกินไม่ได้เนาะ <laughs> สามดอกติดกันเลยค่ะ ทุกคนคะตรงนี้มีหญ้าเอ็นยืดค่ะ มีทั้งแบบตัวผู้แล้วก็แบบตัวเมียนะคะ อันนี้ตัวผู้ค่ะ ใบเขาจะยาวๆเนาะ ส่วนตรงนี้เป็นตัวเมียค่ะ กำลังออกดอก งามมากเลย อันนี้เป็นดอกหญ้าข้างทางนะคะ แต่สวยมากเลยค่ะ <laughs>